เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศเผยกำหนดการพาแรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่สู้รบในประเทศอิสราเอลล็อตแรกจำนวน 15 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์สู้รบ เดินทางกลับถึงไทยในวันที่ 11 ตุลาคมนี้ โดยสายการบินพาณิชย์ เนื่องจากทางการอิสราเอลยังไม่อนุญาตให้เครื่องบินทหารเข้าในน่านฟ้านางกาญจนาภัทรโชค อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศได้แถลงก่อนหน้านี้เปิดเผยว่ายอดผู้เสียชีวิตชาวไทยที่ได้รับแจ้งจากนายจ้างอยู่ที่ 12 รายได้รับบาดเจ็บ 8 ราย ซึ่งรักษาตัวในโรงพยาบาลมีชาวไทยถูกจับกุมเป็นตัวประกัน 11 ราย ส่วนรายชื่อของผู้เสียชีวิตจะขอยังไม่เปิดเผยในตอนนี้นอกจากนี้ในเรื่องของความพยายามที่จะอพยพคนไทยและพลเรือนในพื้นที่ ตอนนี้ได้รับแจ้งว่ากองทัพอิสราเอลได้เริ่มอพยพคนไทยจากพื้นที่เสี่ยงภัยไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้ว และมีหลายที่ด้วยกันที่ได้รับการอพยพ โดยขณะนี้มีผู้แสดงความประสงค์ที่จะเดินทางกลับประเทศไทยแล้ว 1,099 คน ขอไม่กลับอีก 22 คน ซึ่งจะมีการทยอยแจ้งความประสงค์เข้ามา นางกาญจนากล่าวว่าทางการอิสราเอลได้ให้ข้อมูลกับทางคณะทูตว่าท่าอากาศยานในประเทศยังคงเปิดทำการตามปกติ โดยตอนนี้มีเที่ยวบินเข้าออกราว50%เมื่อเทียบจากก่อนเกิดเหตุ พร้อมกับยืนยันว่าอิสราเอลยังคงมีความปลอดภัย ยังไม่แนะนำให้มีการอพยพ แต่หากประเทศใดประสงค์ที่จะอพยพก็สามารถดำเนินการได้ และสามารถใช้เครื่องบินพาณิชย์ในการอพยพได้เช่นกันแต่หากต้องการใช้เครื่องบินชนิดอื่นก็สามารถติดต่อทางกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลเพื่อประสานงานกันต่อไป
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนTV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ